คือข้าวที่จูนทอดนะคะ จูนจะทำยำแหนมข้าวทอดค่ะ เมืองจ้ะบักถั่วดินก็ทอดเองได้พี่น้องค่ะ แซ่บบัดที่นี่มา นี่แหละค่ะ เมนูคนไกลบ้านค่ะ <laughs> แต่แซ่บแน่นอนค่ะ ได้เวลากินแล้วค่ะ นี่เลยแหละ ยำแหนมหมูข้าวทอดค่ะ สวัสดีค่ะ ได้เวลาพอๆกันแล้วค่ะ เมื่อนี้พ่อจูนซ่าค่ะ6 โมงแลง <laughs> ให้เด็กน้อยออกไปก่อนนะคะเนาะมื้อนี้วันพฤหัส ตอนนี้เด็กน้อยไปเรียนพิเศษอยู่ค่ะ ลิงมาตินาไปเรียนยูโด ส่วนคาเวียไปเรียนบาสเกตบอล จูนเฮ็ดนี่แหละค่ะเนี่ย อันยำแหนมหมูข้าวทอดเนาะค่ะเนาะเฮ็ดกินแบบง่ายๆค่ะก็บ่ถือว่าง่ายเพราะว่าเฮ็ดหลายสเต็ปอยู่ค่ะ หนังหมูก็ซื้อมาอันนี้เองฮ้อน มือแดงหมด ตอนนี้6 โมงแลงค่ะ มากินนำกันค่ะพี่น้องค่ะ มาแซ่บๆค่ะ The time now 6 p.m. I just made spicy sour sausage salad with deep fried crispy rice. It's not easy to cook, but it's very delicious. Come and enjoy. มาจ้ะมาบ่ได้เฮ็ดง่ายเลยค่ะ คิดถึงเมืองไทยเลยค่ะคันเฮ็ดเมนูนี้เพราะว่าไปซื้อเพิ่นกินง่ายกว่า บักถั่วดินจุนซื้อมาทอดเองพี่น้อง ต้นหอมเมื่อนี้ล่ะค่ะนี่ เหลืออยู่2กำจุนเหมามาเลยนี่ อยู่ร้านจีน แพงแน่ก็บ่สนดอก เวลามันบ่มีมันหาบ่ได้พี่น้องค่ะ มาค่ะมากินค่ะ Sweet basil โหระพาฝรั่ง หอมขึ้นจมูก ผักสลัดค่ะ lettuce พริกแห้งทอด พี่น้อง เข้ากันกับเมนูนี้ค่ะ ว่ามันเฮ็ดง่ายๆเลยค่ะ เมนูนี้ จุนเตรียมของไว้ อันนี้ก็
How's it go?
เอาเลยค่ะ
You record already?
Why you say hello?
Yes.
Come.
สวัสดีครับ
With sweet basil.
Just wash my mouth. Okay.
Oh yeah.
Yeah, just wash my mouth.
Okay.
Spicy.
No แฟนจูนเพิ่งแปรงฟันค่ะ ไม่เป็นไรแปรงฟัน จะไปรับลูก
I need to get
ไม่หลง
mandarin for the kids. Thank you. Mandarin. Right. I'm off. Bye.
Can I have some water? ไปสิ อร่อย
Nice. Mm. Mm. All right. Right. Bye bye, everybody. <laughs>
See you later.
Yeah.
Just text me if you with them in the swing.
Yeah. I'll text you later. Then we have to give them, they're going to have dinner with us here.
Yeah.
Well, dinner with us. Or they're going to have dinner.
Okay.
Let's see how
Okay.
okay?
Yeah. See you.
All right. Bye.
Bye bye. ไปรับลูกค่ะ เรียนพิเศษ เขามากินข้าวเที่ยง แล้วเขาก็ออกไปเรียนค่ะ ไม่รู้กระสุนพี่น้อง เมื่อในอากาศดีค่ะ 20 องศา แซ่บค่ะ เห็นอยู่เนาะค่ะเนาะ หนังหมูนี่จูนก็ซื้อ มาเฮ็ดเองค่ะพี่น้อง มาเลาะเอาเองแล้วก็มา ลวก เขามายังอีกแล้วพอ อันนี้ว่า you forget
Cheese.
อ๋อ
Okay, bye.
Bye. เมื่อแดงเมื่อพี่น้อง น้ำมัน <laughs> เฮ็ดเมนูนี่แหละค่ะ ตอนทอดข้าว ผักซีฟันค่ะ แฟนจูนบอกว่ามื้ออื่นบ่แน่ว่าสิพาเด็กน้อยไปหาปู่ย่าค่ะ เพราะวันจันทร์นี่เป็นวันหยุดของสเปน มื้ออื่นวันศุกร์เนาะ <laughs> ยามมื้อแลงเด็กน้อยเลิกเรียนโรงเรียนก่อน อาจสิพากันขับรถมาหาปู่กับย่าแต่อันนี้แน่ใจอยู่ค่ะ แพลนไว้ซื่อๆกินจั่งใดกินบ่บก ยังพูนคือเก่าอยู่ จุนก็ได้เสียงนก มื้อนี้อากาศดีอีหลีอีหลอกินเมนูนี้ต้องกินพริกแห้ง มันเข้ากันค่ะ มันแซ่บ <laughs> ค่ะ ที่ว่าแซ่บบ่แม่นว่าเฮ็ดว่าจะแซ่บเด้อค่ะ เฮาซิมแล้วเฮาเฮ็ดแล้วว่ามันแซ่บ เฮาเฮ็ดเองไหมคะ ตอนเฮาปรุงคันมันบ่แซ่บเฮาก็ปรุงจนมันแซ่บไหมคะ แต่คันเวลาเฮาไปซื้อเพิ่นกินจั่งซี้ บ่แซ่บเฮาก็ว่าบ่แซ่บค่ะ เพราะว่าคนอื่นปรุงให้ คันมันแซ่บเฮาก็ว่าแซ่บ หลายคนเวลาถามจูนว่ากินหลายๆเป็นหยังคือบ่อ้วน จูนบอกเลยค่ะบางเทื่อมันเกี่ยวกับการกินของเฮาคือกันเดะค่ะว่า คันเฮากินตามกระแสที่แฟนคลับอยากให้เฮากินแล้วเฮาโชยให้คือแซ่บไหมคะทั้งๆที่ร่างกายเฮาบอกว่าบ่แซ่บ นั่นแหละค่ะความอ้วนมาเยือน ยัดกินได้หลายทั้งที่เฮารับบ่ได้ไหมคะนั่นล่ะ สังเกตโลดหลายๆคนที่เพิ่นเฮ็ด YouTube คันเพิ่นกินเท่าที่เพิ่นกินได้กินที่เพิ่นกินแซ่บ ร่างกายเพิ่นก็สิส่ำเก่าค่ะ บ่เปลี่ยนดอก อาจสิมีบางเวลาอายุขึ้นหลายคือจูนค่ะอายุจูน40แล้วเนาะ สิให้จูนจ่อยๆคือเก่าก็บ่ได้แต่ว่าจูนก็บ่อ้วนแหมค่ะนั่นแหละ สิมีอวบๆหน่อยนึง <laughs> จูนอวบบ่เป็นอาหารค่ะจูนอวบเพราะจูนดื่มเบียร์ <laughs> แต่เสื้อผ้าจูนบ่เคยเปลี่ยนเบอร์ค่ะ ใส่ไซส์ S ก็ใส่ไซส์ S แต่บางโต ใส่ไซส์ M ก็มีค่ะ มันอยู่ที่รูปทรงของเสื้อผ้า กางเกงยีนก็ใส่เบอร์เก่าคือเก่า บ่เคยเปลี่ยน หุ่นจูนก็เลยมี บางเทื่ออวบ บางเทื่อผอม บ่ถือว่าผอมหลาย ก็ถือว่าหน้าตอบ แล้วยิ่งตอนนี้อายุเฮาหลายเนาะค่ะเนาะ บอกตามตรงค่ะ มันบ่ได้สิลดกันง่ายๆเด้ค่ะ แต่ว่าเฮาก็ต้องอย่าลืมว่าต้องเฮ็ดออกกำลังกายซุมื้อ บักพริกขึ้นจมูก หมดละ ใบโหระพาฝรั่ง แต่ว่าจูนอัดคลิปจูนกินข้าวได้หลายนี่คาบเดียวแล้วค่ะ ยามเดิกๆ จูนบ่กินดอก เอาค้อนมือค่ะพี่น้อง สลัดหัวนี่ถูกๆ พี่น้อง 79 เซนต์ บ่ถึง 1 ยูโรซ้ำ บ้านเฮานี่หัวหนึ่งก็ 30 กว่าแล้ว หัวละ 39 บาทแล้วบ้านเฮา ซื้อบักถั่วดินมาหลาย จริงๆ มีบักถั่วดินที่เขาแกะเปลือกแล้วค่ะ แต่อยากได้แบบนี้ค่ะ อยากได้แบบที่มันมีเปลือกเอามาทอดเอง ท่านผู้ชมใน YouTube แซ่บพี่น้องค่ะ อยู่ไกลบ้าน ขอให้มีเครื่องคือไทยก็เฮ็ดแซ่บแล้วค่ะ บางสิ่งบางอย่างก็ดัดแปลงเอา คือใบโหระพาไทยจูบ่มีเมื่อกี้จูก็กินโหระพาฝรั่งเอาค่ะ บักพริกแห้ง ครับ บักนาวใส่หน่วยเดียวค่ะ บักนาวมันหน่วยใหญ่ <laughs> เมนูนี้อิ่มย้อนเด้อค่ะ เพราะมันเป็นข้าว ข้าวทอด ใส่พริกแกงแดงหอมครับ <laughs> สมัยที่จูนอายุ26นะคะ26 27นี่แหละ จูนยังกับแฟนเก่าจูนอยู่ค่ะคนต่างชาติด้วยกัน จูนออกเงินให้น้องสาวจูนเนาะค่ะ เฮ็ดร้านขายจังซี่ล่ะค่ะรถเข็นไหมค่ะ ขายพวกยำขายพวกจังซี่ค่ะ เทื่อแรกจูนเฮ็ดข้าวปั้นให้ <laughs> สมัยแต่ก่อน เป็นเทื่อแรกเลยค่ะสมัยนั้น ตอนนั้นน้องภูมิยังออกมาใหม่ๆอยู่ กระเดวกระเดวอยู่น้องภูมิตอนนั้น น้องสาวจูนขายของอยู่ตลาดนัด จูนเอาน้องภูมิ กับเฮ็ดอันนี้ไปนำค่ะ เลี้ยงหลานไปนำ การที่เป็นพี่สาวคนใหญ่ ภาระหลายเลยค่ะ <laughs> ภาระหน้าที่ความรับผิดชอบเยอะ มีน้องสาวหายก็มีลูกสาว <laughs> เรื่องหลานชายหายก็เรื่องลูกชายเจ้าของ ทุกสิ่งทุกอย่างมีแต่ป้าอย่างเดียว <laughs> ของป้าบ่มีลูกเนาะค่ะเนาะ เจ้าของบ่มีลูกก็ต้องเลี้ยงหลาน คือลูกเจ้าของค่ะ คิดว่า สิเป็นหลายคนอยู่ค่ะคนไทยอีสานบ้านเฮา สาวโสดส่วนมากสิเลี้ยงหลานคือคล้ายลูกเจ้าของค่ะ ดูลาไปไกลพี่น้อง เสียล่ะ เรื่องหลานนี่คล้ายลูกเจ้าของ ส่งเสียเลี้ยงดู <laughs> เนาะค่ะเนาะ ชอบ หนาพยักพยก ยังไม่ไหวก่อนค่ะ <laughs> โอเคเนาะจ้าเดี๋ยวเราพ้อกันคลิปหน้าค่ะ ผักขึ้นมาติดแขว เดี๋ยวพ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้าเด้อบ๊ายบายค่ะ